ยุคที่คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
อ๋อ ทีมสุดซอยอืม
ต้องบอกว่า เป็นยุคที่กระทรวงอุตสาหกรรมฉูดฉาดที่สุด
ค่ะ
ฉูดฉาดจริงๆเพราะคุณขิงตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาทีมหนึ่ง
อืม ค่ะ
เรียกว่าทีมสุดซอย
ใช่ค่ะ เขามีทีมสุดซอย
เดินสายปะฉะดะไปทั่ว
ปราบหมด อืม
ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของทีมสุดซอยก็คือการบุกเข้าไปที่โรงงานผลิตเหล็กของคนจีน
อืม ค่ะ สิ่ง
ชื่อซินเคอหยวน
ใช่ค่ะ
บุกเข้าไปอายัดเหล็กข้ออ้อยมูลค่า
อายัดเหล็กโอ้โห
สี่สิบห้าสิบ ล้านบาท
ค่ะ
ขณะเดียวกันยังอายัดสิ่งที่เรียกว่าฝุ่นแดง
ที่มันเป็นผลพลอยได้ใช่ไหมอืม
ฝุ่นแดง
อืม จากโรงงาน
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตันเศษๆมูลค่ามหาศาลนะ
ค่ะ มหาศาลค่ะ
ไอ้ฝุ่นแดงมันเป็นผลพลอยได้จากเตาหลอมเหล็กแต่ประทานโทษเป็นผลพลอยได้ที่เผลอๆจะมีมูลค่ามากกว่าตัวเหล็กซะด้วยซ้ำไป
อืม ใช่ เพราะมีโลหะหนักหลายชนิดนะคะ ที่แยกออกมาไม่ว่าจะเป็นสังกะสีตะกั่วแคดเมียมโครเมียมเหล็กออกไซด์ต่างๆ เอามาทำอะไรต่างๆ ได้หลายอย่าง
เพราะเขาสามารถเอาฝุ่นแดงไปสกัดเอาโลหะหนักบางประเภทที่มีมูลค่ามหาศาล
อืม ค่ะ
ตัวอย่างเช่น
อืม สังกะสี
สังกะสีเป็นต้น
ตะกั่ว แคดเมียมโครเมียม
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นมันจึงมีมูลค่าในตัวมันเอง
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ของเสียแต่มันเป็นของที่ออกจากกระบวนการผลิต
ใช่ หลอม
แล้วหยิบเอาไปสกัดมันจะได้ของที่มีราคาเผลอๆรวมๆกันแล้วนะต่อน้ำหนักเท่ากันหนึ่งกิโลเผลอๆฝุ่นแดงจะมีมูลค่ามากกว่าเหล็ก
อืม
หรือเปล่ายังสงสัยอยู่
ใช่ แล้วบอกบางส่วนเนี่ยนะ เอาโลหะที่สกัดมาไปไปทำรีไซเคิลใหม่ได้อีกด้วยอีกกระบวนการหนึ่ง
ทีนี้ทีนี้ทีนี้โอเคสรุปก็คือเข้าไปทั้งอายัดในส่วนของเหล็กข้ออ้อยมูลค่า
อืม
สี่สิบห้าสิบ ล้านอัพและทั้งในส่วนของฝุ่นแดง
ฝุ่นแดง อืม
ปริมาณ เจ็ดแปดหมื่น ตันซึ่งมูลค่ามหาศาลจริงๆนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ กระบวนการที่เกิดขึ้นในยุคนั้น
ก็คือ สิ่งที่เขา action กันไปโดยทีมสุดซอยของคุณขิงเอกนัฏ
ค่ะ
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนอะไรมันก็เปลี่ยนนะ
รัฐมนตรีก็เปลี่ยนค่ะ
รัฐมนตรีเปลี่ยนจากคุณขิงเป็นดรแด๊กธนกร
ก่อนวังบุญคงชนะ
วังบุญคงชนะ
เออ มาเป็น
เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ใช่ค่ะ มาคุมกระทรวงนี้
ยุบทีมสุดซอยไม่มีทีมสุดซอย
อ๋อไม่มีแล้ว ทีมสุดท้ายมันของคุณเอกนัฏอืม
ปรากฏว่าทยอยปล่อยไอ้สิ่งที่อายัดไว้ในยุคของคุณขิง
ก็ปล่อยหมดเลย
เอาใกล้ๆกันแล้วกันเอาใกล้ๆใกล้เลยนะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้
วันนี้สิบสี่ค่ะอืม
สิบสี่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดวันอังคารที่ผ่านมา
อ๋ออาทิตย์นี้นะ
วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ค่ะ
อุตสาหกรรมจังหวัดระยองได้ทำ
ทำหนัง
เอกสารปล่อยเพิกถอนการอายัดฝุ่นแดง
ใช่ค่ะ
ไปดูเอกสารดังต่อไปนี้
นี่เลย สิบเอ็ดพฤศจิกายน
เป็นหนังสือลงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาทำถึง
ทำถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทซินเคอร์หยวนสตีลจำกัด
เรื่อง
เรื่องการขอถอนอายัดผงฝุ่นจากระบบบำบัดมลพิษทางอากาศก็ฝุ่นแดงนั่นแหละ ที่อายัดไว้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
ไปดูสิครับ
อืม
ใครมีคนลงนามหนังสือเพิกถอนการอายัด
อุตสาหกรรมจังหวัด ระยอง อุตสาหกรรมจังหวัดระยองค่ะ คุณวีระนันทเศรษฐ์ เป็นอำนาจของอุตสาหกรรมจังหวัดไง
มันก็เป็นคืออย่างนี้ ไอ้เรื่องอายัดเหล็ก
สมอ
อายัดโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมคือเขาเล่นเรื่องมาตรฐานเหล็ก
สมอ ใช่ค่ะสมอ
ขณะเดียวกันเรื่องฝุ่นแดงมันไปกระทบกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
จังหวัด
เรื่องมลพิษดังนั้นดังนั้นจึงเป็นอำนาจของอุตสาหกรรมจังหวัดระยองในการเข้าไป อายัดเมื่อจะเพิกถอนอายัดมันก็ต้องใช้อำนาจของอุตสาหกรรมจังหวัด
ใช่คนละบทบาทกัน ใช่ค่ะมันคนละบทบาท
แต่ใครสั่งให้อุตสาหกรรมจังหวัดเพิกถอนการอายัดมันก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบกันต่อไป
ก็ต้องไปถามคุณวีระแหละเพราะเขาเป็นคนเซ็นอืม
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
สิบเอ็ดพฤศจิกา
ค่ะ
เพิกถอนการอายัดฝุ่นแดง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตันเศษๆมูลค่ามหาศาลนะ
ทั้งล็อตเลยนะอืม
ถอยกลับไปอีก ถอยกลับไปอีกก็คือเมื่อวันที่แปดตุลาคม
อืม
แปดตุลาคมวันนั้นสมอสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ได้มีบันทึก การถอนอายัดเหล็กเส้นของซินเคหยวน
ถอนอายัด ค่ะ
จำนวนหนึ่ง
ค่ะเหล็กข้ออ้อย
จำนวนหนึ่ง
จำนวนเขาระบุเป็นเส้นค่ะ
ครับ
ในนี้เขาเขียนไว้ สองหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบห้า เส้นอืม
มหาศาลนะมูลค่านะ
หกสิบสองรายการอืม
มูลค่ามหาศาลนะ
ในล็อตนี้นะล็อตนี้นะอืม
ถอยกลับไปอีกจากวันที่แปดตุลาถอยกลับไปอีกคราวนี้สิบห้ากันยายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็ถอนอายัดอืม
วันนั้นวันนั้นสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมก็มีบันทึก ถอนการอายัดเหล็กข้ออ้อยของซินเคหยวนอีกล็อตหนึ่ง
ใช่ค่ะอีกล็อตหนึ่งรอบนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบหกรายการจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เส้น
โอ้โห
เป็นทั้งเหล็กข้ออ้อยกับเหล็กเส้นเสริมคอนกรีต
โอเค
อืม
นะ สรุปก็คือทันทีที่การเมืองเปลี่ยนขั้ว
เปลี่ยน
เปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนรัฐมนตรี อะไรต่อมีอะไรมันก็เปลี่ยนเริ่มจากเริ่มจากสิบห้ากันยา ยกเลิกการอายัดเหล็กล็อตที่หนึ่งของซินเคหยวน
ค่ะ
แปดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตามมาด้วยการ
เหล็ก
ยกเลิกการอายัด
เหล็กล็อตสอง
เหล็กล็อตที่สองของซินเคหยวน
ค่ะ
และสุดท้ายปลายทางเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสิบเอ็ดพฤศจิกา
ถอนหมดละฝุ่นแดง
ก็มีการยกเลิกการอายัดฝุ่นแดงซึ่งมีมูลค่ามหาศาล เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าตันเศษ
ค่ะสรุปถอนอายัดหมดแล้วนะ
ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand พยายามพยายามที่จะต่อสายไปที่ดรแด๊กนัดกันสองครั้งสามครั้งก็นัดกันไม่สำเร็จสักที
เอออยากจะให้อธิบายอะนะเพราะสังคมเขาสงสัย
ดรแดก ดรแด๊กแกก็ชี้แจงอย่างเดียว
อืม
ชี้แจงว่าการถอนการอายัดเหล็กซินเคอหยวนเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนั้นเอ่อแก
ยังไม่ได้เป็น
แกยัง
รัฐมนตรี
ไม่ได้เข้าสู่อำนาจ
ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเต็มตัวอืม
เต็มไม้เต็มมือแกยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเต็มเนื้อเต็มตัว
ใช่
ดังนั้นแกไม่มีอำนาจสั่งเมื่อไม่มีอำนาจสั่ง
แล้วใครสั่ง
ในวันนั้นใครสั่งดังนั้นโทษผมไม่ได้แต่ดรแด๊กไม่ได้อธิบายเรื่อง การถอนอายัดแปดตุลาและดรแด๊กไม่ได้
ฝุ่นแดง
อธิบายเรื่องการถอนอายัดสิบเอ็ดพฤศจิกา
สองรอบนี้นี่อยู่ในอำนาจเต็มแล้วนะเป็นรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่ได้แล้วด้วยนะ เออใช่ไหม
ใช่
อืมรอแล้วกันพร้อมเมื่อไหร่ที่จะมาชี้แจง
ใช่